ครับเดี๋ยวนี้เราจะมาแนะนำสินค้าแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับของ Voltage Detector นะครับปากกาวัดไฟ HIOKI 3481-20 นะครับเดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับว่าภายในกล่องนี้มันมีอะไรมาให้บ้างนะครับผม ครับก็จะมี manual แล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมที่มีมาให้อยู่ใน unbox ตัวนี้ สเปคของตัว Voltage Detector ตัวนี้ก็คือช่วงการวัดนะครับสามารถวัดได้ตั้งแต่ 40 ถึง 600 โวลต์ AC นะครับที่ความถี่ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์แล้วก็ในส่วนประกอบของแบตเตอรี่นะครับ LR44 3 ก้อนนะครับ จะอยู่ในตัวฝา ลังถ่านตัวนี้นะครับ จำนวน 3 ก้อน แล้วก็จะมีในส่วนของ LED ก็คือเป็นเหมือนไฟฉายนะครับแล้วก็มีตัว Detector แล้วก็จะมีทั้ง buzzer กับ LED นะครับในงานแจ้งเตือน ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานนะครับของตัว Voltage Detector นะครับก็คืออันดับแรกเลยนะครับผมก็คือกดไปที่ปุ่มสีฟ้าครับ1ครั้งนะครับก็สังเกตว่าจะเห็นว่าไฟ LED สว่างขึ้นนะครับ วิธีการวัดครับก็คือ ใช้ตัวปลาย Detector ครับสัมผัสไปที่ปลั๊กไฟก็จะมีเสียงแจ้งเตือนพร้อมไฟกระพริบนะครับ เราก็สามารถรู้ได้ว่า อันไหนเป็นไลน์อันไหนเป็น neutral นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันในส่วนของการ adjust นะครับคือ sensitivity คือความไวในการตรวจจับแรงดันนะครับผม ครับถ้าเราเปิดฝาถ่านออกมานะครับเราจะเห็นปุ่ม adjust นะครับมันจะมีเครื่องหมายบวกกับลบนะครับถ้าเราปรับไปทางบวกความไวในการตรวจจับก็สามารถจับได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเราปรับมาทางลบการตรวจจับก็จะช้าลงครับผม